กลับมาครับผู้ชมครับขอไปติดตามเรื่องคุณทักษิณชินวัตรก่อนนะครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีล่าสุดหลังจากที่มีการพบว่าคุณทักษิณเดินทางไปที่ท่าอากาศยานดอนเมืองและกำลังจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับส่วนตัวเพื่อจะเดินทางไปที่ประจวบตามรายงานข่าวตัดภาพไปหน่อยสิครับล่าสุดณขณะนี้มีรายงานว่าทางตม.เองได้มีการอนุญาตนะครับให้คุณทักษิณเองเนี่ยให้ท่านเนี่ยได้เดินทางไปแล้วนะฮะแล้วเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่ไปที่ประจวบนะฮะแต่ไปที่สิงคโปร์โดยมีรายงานว่าจะกลับเนี่ยนะครับก็คือวันพรุ่งนี้ และนี่คือภาพล่าสุดนะครับเป็นรถยนต์ของคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเพิ่งจะเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองนะฮะให้คุณผู้ชมดูเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่ง นี่ ก็ต้องถือว่า นี่ครับไม่เป็นไรเปิดภาพที่ดอนเมืองเอาไว้ก่อนครับทีมงานเปิดภาพที่ดอนเมืองเอาไว้ก่อนนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณทักษิณมีกำหนดการที่จะต้องขึ้นศาลคือวันที่ 9เดี๋ยวทีมงานเปิดแค่รูปเดียวพอครับเลือกมารูปเดียวพอครับ
ค่ะ
เปิดขึ้นมาเต็มจอครับภาพล่าสุดวันนี้ครับ นี่แล้วก็คือตอนเย็น นี่คือ ข้อมูลล่าสุดที่แจ้งเข้ามานะครับก็คืออนุญาตให้เดินทางไปได้โดยเห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะเดินทางกลับนะครับ
ใช่ค่ะ โดยมีรายงานข่าวระบุนะคะว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.และท่าอากาศยานมีการตรวจสอบเอกสารคุณทักษิณอย่างเข้มงวดเนื่องจากมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีความโดยเฉพาะคดีมาตรา 112 ซึ่งขณะนี้สิ้นสุดลงแล้วนะคะรวมไปถึงพาสปอร์ตที่เคยถูกอายัดก็ได้รับการปลดล็อกเลยทำให้สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ค่ะ
ส่วนคดีชั้น 14 คือกำหนดวันที่ 9 อย่าลืมนะเพราะทุกคนเองกำลังจับตามองเมื่อตำแหน่งของคุณอุ๊งอิ๊งมีอันสิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้วหลายคนบอกแล้วของคุณพ่อก็คือคุณทักษิณชินวัตรวันที่ 9 จะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าเกิดจะต้องผิดขึ้นมาจริงๆจะต้องถูกคุมตัวไหมและจะคุมตัวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้ว่ากันในลุยชนข่าวช่วง 2 แต่กำลังแจ้งและให้ดูภาพล่าสุดที่ช่อง 8 ได้มานะครับ นี่คือรถของคุณทักษิณขากลับนะฮะแต่เจ้าตัวน่าจะบินแล้วเดี๋ยวมีภาพเครื่องบินอีกเปิดภาพเครื่องบินให้ดูสักนิดหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ ลำนี้มั่นใจนะว่าลำนี้นะ
อืม
ลำนี้ไปแล้วครับ อีกรอบหนึ่งทีมงานมีวงกลมได้ไหม
อืม
นี่ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ท่านยืนยันว่าพรุ่งนี้ท่านจะกลับเดี๋ยวเรารอจับตาดูนะฮะว่าท่านจะกลับมาหรือไม่อย่างไรแต่ทั้งหมดนี้
นี่
ถ้าท่านผ่านเรื่องข้อกฎหมายก็ต้องให้ท่านไป และพรุ่งนี้ก็น่าสนใจเป็นวันโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย โอ้โห มันทำไมช่างประจวบเหมาะขนาดนี้ นี่คือเครื่องบินใช่ไหม
ใช่
เจาะจอคู่กับรถเบนซ์ของท่านทักษิณหน่อยครับ อีกภาพหนึ่ง
M7 นะคะ
อะไร M7
ก็เป็นเครื่องบินส่วนตัวค่ะจาก M7
ไม่ อันนี้เบนซ์ของเขาอ๋อนี่เบนซ์ของเขารุ่นอะไรนะจำไม่ได้คันละ16 ล้านเนี่ยฮะ นี่แล้วก็เป็นรถประจำที่คุณทักษิณมักจะนั่งบ่อยคุณผู้ชมครับไมบักใช่ไหม นี่ อันนี้คือตอนน่าจะไปแล้วส่วน
ค่ะพอตรวจตม.เสร็จนะคะก็ออกไปขึ้นเครื่อง
เพราะฉะนั้นยืนยันคุณผู้ชมอ้าวจะได้สบายใจว่าท่านไปแล้วแล้วพรุ่งนี้ท่านยืนยันบอกท่านจะกลับนะครับ
ค่ะ